การต่อ No Touch แบบเดินสายนะครับ เมื่อเปิดฝากล่องออกมาจะมีช่องเสียบสายแพรนะครับ ก็จะมีอยู่สายอยู่ห้าสีนะครับ มีสีแดง ดำ เหลือง ขาว เขียว โดยสีแดงกับสีดำนี้จะเป็นไฟบวกไฟลบอันนี้เริ่มปกติแล้วนะครับ ต่อไปสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นอ่าสายคอมนะครับ สีขาว เอ็น โอ สีเขียว เอ็น ซี นะครับ สังเกตดีๆ แล้วก็ที่อ่าแผงวงจรจะมีบอกอยู่แล้วนะครับผม อีกทีหนึ่งกำกับอยู่แล้ว โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการเข้าสายครับ การเข้าสาย terminal นะครับ สีแดงเราจะเข้าที่ช่องอ่าช่อง สิบสามถึงสิบห้า นะครับ เข้าได้หมดเลย สีแดงเป็นช่องไฟนะครับ เหลือง เหลืองเป็นคอมนะครับ ดำ อ่า ดำเป็นไฟลบหรือกาวนะครับ ผมก็จะใช้เป็นจับสายพันคู่กันเลยนะครับ เพื่อที่จะใช้เข้าช่องที่ ยี่สิบ นะครับผม ช่อง สิบเก้าดีกว่า สิบเก้ากับ ยี่สิบ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองช่องเลย ต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเราจะจำคู่กับสีขาวที่เป็น เอ็น โอ นะครับ เราจะเข้าช่องที่ เจ็ด กับ แปด นะครับ ถ้าลูกค้าเลือกเป็น outside ให้เข้าช่อง เจ็ด นะครับ ถ้าเป็น inside ให้เข้าช่อง แปด นะครับ จำเข้ากล่อง control นะครับ ช่องไฟครับ คอมกาวครับผม แล้วก็เป็นช่องสัญญาณครับ เมื่อเราต่อสายเสร็จนะครับ เราจ้ำสายแพรที่ผมแจ้งไว้แต่ทีแรกก็คือ หันด้านที่มี อ่าเงี่ยงขึ้นนะครับ เข้าล็อกมันพอดี แดง ดำ เหลือง แล้วก็ขาวนะครับ ที่จะใช้สีเขียวไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เขียวเป็นสีนะครับ เมื่อเราเข้าสายเสร็จแล้วนะครับ ไฟสถานะ standby จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่เมื่อเรา โบกสถานะเพื่อส่งสัญญาณเข้าไป ไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ อีกครั้งนะครับ โอเคครับ